สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ
หวยเฮาดูเหมือนจะคิดอะไรบางอย่างได้ ในขณะที่เขาหันไปมองในระยะไกล ที่ทะเลสาบเทพสมุทร ทะเลสาบเทพสมุทรทั้งหมดก็เงียบสนิท อย่างไรก็ตาม ความสนใจของทุกคนมุ่งเป้าไปที่เขา เขารู้สึกเขินอายเล็กน้อย ศิษย์พี่ใหญ่ พวกเราไปได้หรือยัง งานลักพาตัวเจ้าสาว น่าจะจบไปแล้วไม่ใช่หรือ หวยเฮาตะโกนใส่เป้ยเป้ยและจางเล่อเฉียน ปกติเขาจะเรียกเป้ยเป้ยว่าศิษย์พี่ใหญ่ ส่วนจางเล่อเฉียนนั้น คนอื่นๆเรียกว่าศิษย์พี่หญิงใหญ่ เมื่อเขาเรียกทั้งสองคนพร้อมกันนั้น ก็ฟังดูแปลกๆ ทุกคนหายจากอาการตกตะลึง หลังจากได้ยินเสียงของเขา ตอนนี้เรายังสามารถลักพาตัวเจ้าสาวได้ไหม นักเรียนชายบางคนพูดอย่างอ่อนแรง คำพูดของเขาสะท้อนให้เห็นสิ่งที่นักเรียนชายส่วนใหญ่คิด หากพวกเขารู้ว่านางสวยขนาดนี้ หัวอีเฮาก็จะมีคู่แข่งมากขึ้นในวันนี้ จางเล่อเฉียนจ้องมองนักเรียนชายที่พูดขึ้นมา เลิกพูดไร้สาระได้แล้ว ยิ่งไปกว่านั้น เจ้าจะต้องท้าทายพวกเขาสองคน ในภารกิจลักพาตัวเจ้าสาว เจ้ามีความมั่นใจว่าจะสามารถจัดการพวกเขาได้หรือไม่ ช่วงการลักพาตัวเจ้าสาวจบลงแล้ว ข้าขอประกาศว่าให้หวยเฮาและ นางหยุดทันทีเมื่อมาถึงจุดนี้ เปยเปยรีบเตือนนางถึงชื่อของหวังตง หวยเฮาและหวังตงเออประสานงานกันได้สำเร็จ ในส่วนรักนิรันดร์ขอให้พวกเขาโชคดีในอนาคต หวยเฮาและหวังตงเออประสานมือ และกำปั้นไปยังทุกคน พวกเขามองหน้ากันและยิ้ม ก่อนที่จะกลับไปที่ฝั่ง หวยเฮารู้สึกประหลาดใจกับนัดบอดวันนี้มาก และนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้แสดงความสามารถ และความแข็งแกร่งของน้ำแข็งขั้นสูงสุด ให้กับนักเรียนที่อยู่ในลานด้านในได้เห็น แต่เขานั้นตกใจมาก เมื่อได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของหวังตง ตอนนี้เกิดความวุ่นวายที่ใหญ่ที่สุดขึ้นที่เรือเหาะ เหล่าผู้อาวุโสและอาจารย์บนเรือเหาะได้ลงจากเรือแล้ว พวกเขาไม่มีทางเลือก เรือไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ เนื่องจากน้ำในทะเลสาบถูกแช่แข็ง ดวงตาของหยวนเซาเจอเป็นประกาย ขณะที่เขาถามว่า ผู้อาวุโสเฉียน เราควรถามฮั่วอี้เฮาเกี่ยวกับจิตวิญญาณของเขาตอนนี้เลย ดีหรือไม่ ข้าเกรงว่าเหล่าผู้อาวุโสจะมีอาการสับสน เนื่องจากพวกเขาเป็นวิญญาจารย์ระดับสูง การได้รับจิตวิญญาณ ยิ่งไปกว่านั้นวงแหวนวิญญาณสีส้มทองสี่วง ของหัวอีเฮายังน่าตกตะลึงมาก ไม่ว่าจะเป็นจิตวิญญาณ หรือวงแหวนวิญญาณสีส้มทอง พวกเขาไม่เคยเห็นมันมาก่อน และคงจะรู้สึกไม่สบายใจ หากไม่ได้ถามเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตใหม่นี้ อย่างชัดเจน ผู้อาวุโสเฉวียนพูดว่า เอาล่ะ อย่าทำตัวน่ารำคาญไป พวกเขาเพิ่งเป็นคู่รักกัน ให้พวกเขาได้สนิทสนมกัน พรุ่งนี้เช้าเจ้าสามารถไปที่ศาลาเทพสมุทร และเราจะถามเขาด้วยกัน หวังตงเอ๋อเป็นคนที่มีความลับมาก แต่ยังไงก็ตาม หวยเฮาก็เป็นแค่คนทึม พวกเขาอยู่ในห้องเดียวกันเป็นเวลานาน แต่เขาไม่เคยค้นพบตัวตนของนางเลย ฮ่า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  ผู้อาวุโสลินยิ้มและกล่าวว่า เด็กสองคนนั้น น่าสนใจจริงๆ เขตแดนของหัวอีเฮานั้นแข็งแกร่งมาก ดูเหมือนว่าข้าจะเห็นวงแหวนสีส้มทองสว่างขึ้น เมื่อเขาปลดปล่อยเขตแดนเมื่อกี้ นั่นเป็นทักษะวิญญาณประเภทเขตแดนหรือ ผู้อาวุโสเฉวียนโบกมือและกล่าวว่า มันไม่ง่ายอย่างนั้น เขามีทักษะวิญญาณประเภทเขตแดน อยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น และไม่สามารถครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่เช่นนี้ได้ ดูเหมือนว่าเขาจะเจอสิ่งที่น่าอัศจรรย์อีกครั้ง ข้าเชื่อว่าเขตแดนนี้เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณของเขา เนื่องจากทุกคนสนใจในจิตวิญญาณของเขา ดังนั้นข้าจะเรียกประชุม ในศาลาเทพสมุทรเป็นการเฉพาะเจาะจง ในวันพรุ่งนี้ เพื่ออนุญาตให้เขาเข้าร่วม เนื่องจากเขาเป็นสมาชิกพิเศษของศาลาเทพสมุทร จึงถึงเวลาที่ทุกคนจะได้พบเขา ผู้อาวุโสทุกคนพยักหน้า แม้ว่าพวกเขาจะแก่แล้ว แต่พวกเขาก็ยังอยากรู้อยากเห็นมาก ยิ่งไปกว่านั้น เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการพัฒนาในอนาคตของโรงเรียนซือไลเคอร์ หลังจากที่หวยเฮาและหวังตงเอ๋อกลับขึ้นฝั่ง หวยเฮายังคงจับมือของหวังตงเอ๋อไว้แน่น เขานั้นมีเรื่องมากมายที่จะพูดกับนาง หวยเฮายิ้มและถามว่า ตงเอ๋อ ต่อไปนี้ข้าควรเรียกเจ้าแบบนี้ใช่ไหม หวังตงเอ๋อก้มศีรษะลงและพูดเบาๆว่า เราควรออกไป เพราะกิจกรรมทั้งหมดจบลงแล้ว ตกลงไหม หวยเฮาส่ายศีรษะและตอบว่า ไม่ ตอนนี้ข้าอยากมองหน้าเจ้า เจ้าเห็นข้ามากพอแล้ว หวังตงเอ๋อรู้สึกขบขัน หวยเฮาเปลี่ยนคำพูด ข้าอยากมองเจ้าไปตลอดชีวิต หวังตงเอ๋อยิ้ม ตอนนี้ไม่มีคนนอกแล้ว และนางก็อายน้อยลง ตอนนี้นางถึงกับกล้าสบตาของหวยเฮา อุยเฮา ข้าขอโทษด้วย ที่ก่อนหน้านี้ข้าตั้งใจซ่อนตัวตนของข้า จากเจ้าก็เพราะว่า หวยเฮาขัดจังหวะนาง ข้ารู้แล้ว ข้าดีใจมากจริงๆ ดีใจหรือ หวังตงเอ๋อรู้สึกงุนงง เมื่อนางมองไปที่เขา หวยเฮาหัวเราะ แน่นอน ข้าดีใจ ถ้าเจ้าแต่งตัวเป็นนักเรียนหญิงตั้งแต่แรก ข้าคงไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตกับเจ้า เจ้าสวยเกินไป ดังนั้นเจ้าคงดึงดูดความสนใจของคนอื่นๆได้ง่ายๆ เจ้าคงไม่อยู่ห้องเดียวกับข้า และเราคงไม่มีโอกาสสร้างความรู้สึกด้วยกัน เราคงไม่มีแม้แต่ทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธ แน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นเช่นกัน เราควรกลับไปที่ศาลาเทพสมุทรดีไหม หวังตงเออถาม ได้เลย หวยเฮากำลังเปล่งประกายด้วยความสุขในขณะนี้ ดวงตาของเขาไม่ได้หันเหไปจากหวังตงเอ๋อเลย แม้แต่น้อย ราวกับว่าเขามองนางไม่พอ ขณะที่พวกเขาเดินไปที่ศาลาเทพสมุทร หวยเฮาก็พูดขึ้นว่า หวังตงเอ๋อ ตอนนี้ข้าเข้าใจแล้วว่าทำไมเจ้าถึงทำเรื่องแปลกๆ เมื่อเจ้ามาที่โรงเรียนครั้งแรก ตัวอย่างเช่น เจ้าไปอาบน้ำเองอย่างลึกลับ และเจ้าจะโกรธข้าหลังจากที่ข้านอนกับเจ้า เจ้านี่มันแย่มาก ทำไมเจ้าต้องพูดถึงเรื่องทั้งหมดนี้ด้วย หวังตงเอ๋อหน้าแดง และตบเข่า หวยเฮาพูดต่อ ข้าพูดความจริง เจ้ายังจำได้ไหม ในตอนแรกที่เราสามารถสร้าง เส้นทางสีทองท่ามกลางรัศมี ทำลายล้าง เราหมดสติไป เพราะใช้พลังวิญญาณมากเกินไป และมาสายสำหรับวันที่สอง เราถูกลงโทษ ด้วยอาจารย์โจ และนางก็ยังตะโกนถามเรา ผ่านหน้าต่างว่าเราคบกันหรือเปล่า นางอาจไม่คิดว่าเราทั้งคู่จะคบกันแล้ว ในตอนนี้ เมื่อนางนึกถึงเรื่องราวในวันนั้น หวังตงเอ๋อก็เผยรอยยิ้มเล็กๆ บนใบหน้าของนาง แน่นอน ข้าจำได้ ตอนนั้นเจ้ามันโง่ เจ้าสู้อย่างหนักทุกวัน และทำให้ทั้งห้องทะเลาะกับเจ้า เมื่อคิดดูแล้ว ข้าเชื่อว่านักเรียนของเราหลายคน จะสามารถเข้าไปในลานด้านในได้ เมื่อพวกเขาไปถึงระดับชั้นปีที่ 6 นอกเหนือจากเราและศิษย์พี่ห้า หวยเฮาหัวเราะ คงเป็นโชคดีที่เราได้เป็นหัวหน้าชั้นเรียน หวังตงเออหัวเราะเช่นกัน หยุดโมได้แล้ว หวยเฮาพูด อ๋อ ใช่ เจ้าไม่มีน้องสาวฝาแฝดใช่ไหม หวังตงเอ๋อกอกตาใส่เขา ทำไมเจ้าถึงถามคำถามโง่ๆแบบนี้ขึ้นมาล่ะ แน่นอนว่าไม่ ทำไมข้าถึงมีน้องสาวฝาแฝดด้วย หวยเฮาเยาะเย้ย งั้นเจ้าก็จับคู่ตัวเองสินะ หวังตงเอ๋อหน้าแดง ใครขอให้เจ้าเป็นเจ้าทึ่มแบบนั้นกัน หวยเฮาถอนหายใจ ใช่ ข้าน่าจะคิดได้เร็วกว่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตั้งแต่ข้าได้พบเจ้าในวันนั้น เจ้าจงใจถอดผ้าคลุมหน้าออก เพื่อให้ข้าได้เห็น เจ้าจงใจทิ้งชื่อหวังชิวเอ๋อของเจ้าไว้เบื้องหลัง เพื่อดึงข้าเข้าไปเจอกับโชคชะตาเทพสมุทร หวังตงเอ๋อตกตะลึง ผ้าคลุมหน้าอะไร หวังชิวเอ๋ออะไร หวยเฮาหัวเราะ อะไรน่ะ ทำไมเจ้าถึงพยายามปกปิดเรื่องนี้กับข้าล่ะ ข้าพบเจ้าในวันนั้น ตอนที่ข้ากลับไปที่โรงเรียน เจ้าแต่งตัวเหมือนเด็กผู้หญิงแล้ว เจ้ายังสวมผ้าคลุมหน้า ซึ่งเจ้าทำหล่น เมื่อเดินผ่านข้าไป ข้าจับมันไว้ได้ เมื่อข้าดูมัน มันปักด้วยคำว่า หวังชิวเอ๋อ เจ้าคว้ามันไว้ก่อนที่จะวิ่งหนีไป ข้าไล่ตามเจ้าไม่ทัน และตอนที่ข้ามาถึงเมืองซื่อไหลเคอ ข้าก็หลงทางกับเจ้า หวังตงเอ๋อสับสน ข้าไม่รู้ว่าเจ้าพูดเรื่องอะไร ตั้งแต่เจ้ากลับมา ข้าก็ไม่เคยพบเจ้ามาก่อนเลย วันนี้ข้าแอบมองเจ้าตอนที่เจ้าร้องไห้ นอกศาลาเทพสมุทร หวังชิวเอ๋อคืออะไร ข้าไม่รู้ อะไรนะ นั่นไม่ใช่เจ้าหรือ หัวอีเฮาตกตะลึง เขามั่นใจว่าหวังตงเอ๋อไม่จำเป็นต้องโกหกเขาอีกต่อไปในตอนนี้ อย่างไรก็ตาม เหตุการณ์ในวันนั้นเป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอน เกิดอะไรขึ้น หวังตงเอ๋อรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ อุ๋ยเฮาคิดให้ดีอีกครั้ง เจ้าแน่ใจหรือว่าเจ้าเห็นคนที่ดูเหมือนข้า ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย หวยเฮาขมวดคิ้ว และพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อระลึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น ดวงตาของเขาเฉียบคมมาก พลังวิญญาณของเขายิ่งใหญ่มาก และความทรงจำของเขาก็ไร้ที่ติ ในขณะที่เขาพยายามนึกรายละเอียดเพิ่มเติม เขาก็พูดว่า นางดูแตกต่างออกไปเล็กน้อย ตอนนี้เจ้าพูดถึงนาง นางดูแก่กว่าเจ้านิดหน่อย และนางก็สูงกว่าเจ้าเล็กน้อย เสียงของนางก็ฟังดูแตกต่างออกไปเล็กน้อย อย่างไรก็ตาม ข้ามองนางเพียงแวบเดียว และไม่ได้โต้ตอบกับนางมากนัก ความรู้สึกที่นางมอบให้ข้านั้น คุ้นเคยมากเช่นกัน แต่มันก็แตกต่างจากความรู้สึกคุ้นเคย ที่ข้ามอบให้เจ้าเล็กน้อย หวังตงเอ๋อตกใจมาก เมื่อนางมองดูหัวอีเฮาแล้วถามว่า มีคนที่หน้าตาเหมือนข้าอยู่ด้วยหรือ เป็นไปได้ยังไงกัน หวยเฮาหัวเราะอย่างขมขื่น ข้าไม่รู้เหมือนกัน อย่างไรก็ตาม นางควรจะมาจากโรงเรียน เนื่องจากนางเดินออกจากโรงเรียนในวันนั้น บางทีนางอาจมาจากโรงเรียนอื่น และพยายามจะไปที่ลานด้านใน อย่างที่เจ้าพูด ตงเออ เจ้าแน่ใจหรือว่าเจ้าไม่มีน้องสาวฝาแฝด หวังตงเอ๋อตอบโดยไม่ลังเล แน่นอน ข้าแน่ใจ ข้าไม่เคยมีน้องสาว ข้าจะไปถามพรุ่งนี้ ถ้านางพยายามที่จะไปที่ลานด้านใน มันต้องมีบันทึกไว้แน่ๆ ใช่ หวยเฮาเริ่มสงสัยอย่างมาก ในความทรงจำของเขา หวังชิวเอ๋อคล้ายกับหวังตงเอ๋อมากเกินไป ความแตกต่างระหว่างพวกเขา แทบจะไม่มีนัยสำคัญอะไรเลย แม้หลังจากสังเกตอย่างถี่ถ้วน แล้วก็ยังยากมากที่เขาจะแยกความแตกต่าง ข้ารู้แล้ว หวยเฮาอุทานออกมา เจ้ารู้เรื่องอะไรหรือ หวังตงถามอย่างเร่งรีบ หวังตงเอ๋อและหวังชิวเอ๋อที่เขาเห็นนั้น จริงๆแล้วเป็นคนละคนกัน เรื่องนี้มันแปลกเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่หวยเฮาตระหนักถึง เรื่องนี้ หลังจากที่หวังตงเพิ่งกลายเป็นหวังตงเอ๋อ หวยเฮาหัวเราะอย่างขมขื่น โชคดีที่เรามีพลังเฮาตง มิฉะนั้นมันคงยากที่จะบอก ระหว่างเจ้าและหวังชิวเอ๋อ เมื่อเจ้ายืนอยู่ใกล้กัน หวังตงเอ๋อลูบหน้าผากตัวเองและพูดว่า ดูเหมือนเจ้าจะพูดความจริงนะ วันนั้นเจ้าแน่ใจแล้วใช่ไหม ว่าเจ้าไม่ได้เป็นไข้และมีอาการประสาทหลอน หัวไอ้เฮาเกาศีรษะและหัวเราะ นั่นอาจจะเป็นไปได้ บางทีข้าอาจจะคิดถึง เทพธิดาของข้ามากเกินไป นอกจากนี้เจ้าก็บอกข้าว่า เจ้ามีน้องสาวฝาแฝด นั่นเป็นเหตุผลที่ข้าจินตนาการถึงมัน มันไม่สำคัญอีกต่อไป ไม่ว่านางจะมีตัวตนอยู่หรือไม่ ข้าต้องการแค่หวังตงเอ๋อของข้า พวกเขาพูดคุยกันจนกลับมาถึงศาลาเทพสมุทร หลังจากนั้นหัวอีเฮาก็หัวเราะเบาๆ คืนนี้เราจะอยู่ห้องเจ้า หรือห้องข้า หวังตงเอ๋อหน้าแดง เจ้าพูดเรื่องอะไร เราอยู่ด้วยกันไม่ได้ เราทำได้หลังจากแต่งงานแล้ว ใบหน้าของนางแดงราวกับแอปเปิล หัวอีเฮาก้มศีรษะลง และกำลังจะจูบนาง แต่นางกลับหลบเขา รักษาระยะห่างไว้ หวยเฮากั้นหัวเราะ เจ้าคิดมากไปแล้ว ข้ากำลังบอกว่า เราควรฝึกฝนด้วยกัน เจ้าเห็นไหมว่าความเร็วในการฝึกฝนของเรา เร็วแค่ไหนด้วยพลังเฮาตง ไหนเมื่อเจ้าเห็น ข้าควรจะฝึกฝนคนเดียวไหม หวังตงเต็มไปด้วยความระมัดระวัง แต่นางก็รู้สึกยินดีอย่างเห็นได้ชัด เราทำแบบนั้นไม่ได้เหมือนกัน ใครจะไปรู้ว่าพวกเรากำลังทำอะไรอยู่ กลับไปที่ห้องของเจ้า และนอนซะ หัวอีเฮาดูน่าสงสารมาก แต่ข้ายังมีอีกหลายอย่างที่อยากจะพูดกับเจ้า หวังตงเอ๋อหัวเราะ ไว้คุยกันพรุ่งนี้เถอะ เจ้าไม่เหนื่อยกับงานนี้หรือ เมื่อกี้ข้ารู้สึกว่าหัวใจเจ้าเต้นเร็ว เพื่อความปลอดภัยข้าจะกลับห้องก่อน ในขณะที่นางพูด นางก็รีบหนีไป หัวอีเฮาก็หัวเราะออกมาในขณะที่ไล่ตามนางไป เนื่องจากเขาใช้อาวุธวิญญาณดับดันของเขา เขาจึงสามารถปิดกั้นเส้นทางของหวังตงเออได้ มาดูกันว่าเจ้าจะหนีไปไหนได้ หัวอีเฮากางแขน และมองนางด้วยความยินดี หวังตงเอ๋อหยุดเดิน รอยยิ้มบนใบหน้าของนางจางหายไป นางเดินไปหาหัวอีเฮาช้าๆ และจับเอวของเขาเบาๆ ก่อนจะเอนตัวพิงหน้าอกของเขา ร่างกายของนางอ่อนนุ่ม และดูนุ่มนวลกว่าเดิม หัวอีเฮาโอบกอดนางโดยไม่รู้ตัว และหัวใจของเขาก็เต้นเร็วขึ้น นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาได้กอดหวังตงเอ๋อ เมื่อพวกเขาทั้งสองปลดปล่อยทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธ เขาก็มักจะกอดนาง อย่างไรก็ตาม เขาก็ไม่เคยกระวนกระวายใจเท่าตอนนี้ มันไม่ใช่น้องชายที่แสนดีของเขา ในอ้อมกอดของเขาอีกต่อไป แต่กลับเป็น วีเฮาตอนนี้ข้ามีความสุขมาก เจ้ารู้ไหม ตอนนั้นข้ารู้สึกอึดอัดมาก ข้ากลัวว่าเจ้าจะไม่เลือกข้า ข้าจะทำอะไรได้ ถ้าเจ้าไม่เลือกข้า ข้าไม่รู้ ก่อนที่เจ้าจะเลือก จิตใจของข้าว่างเปล่ามาก ท้ายที่สุด นิ่งเทียน และผู้อาวุโสหลิง ก็โดดเด่นมาก พวกนางจะช่วยเจ้าได้มากเช่นกัน ถ้าพวกนางอยู่ด้วยกันกับเจ้า ในเวลานั้น ข้าไม่รู้ว่าข้าจะทำอย่างไร ข้าอยากจะถอดหมวกหลายครั้ง แต่ข้าไม่อยากทำให้เจ้าจำได้ ด้วยรูปลักษณ์ ข้าก็ไม่อยากให้รูปลักษณ์ข้าทำให้เจ้าเดือดร้อนในงานวันนัดบอด ตอนนี้ทุกอย่างจบลงแล้ว แต่ข้ารู้ว่าเราต้องใช้เวลาสักพัก กว่าจะยอมรับตัวตนใหม่ได้ ข้าไม่รู้ว่าความรู้สึกที่เจ้ามีต่อข้าเป็นมิตรภาพพี่น้อง หรือโรแมนติก ข้ามั่นใจว่ามันไม่แน่นอนสำหรับเจ้า เรามาเริ่มกันใหม่ได้ไหม ขอเวลาข้าหน่อย หลังจากได้ยินเสียงพูดของหวังตงเอ๋อ หัวอีเฮาก็คว้าแขนของนางไว้ และดึงนางใกล้ขึ้น ราวกับว่าเขาต้องการที่จะผสานนางเข้ากับร่างกายของเขา เจ้าโกรธข้าหรือ หวังตงเออถาม หัวอีเฮาส่ายศีรษะ ไม่ เจ้าพูดถูก ในโลกนี้ เจ้าเข้าใจข้าดีที่สุด มันเป็นความจริงที่เราต้องใช้เวลาสักพัก เพื่อปรับความรู้สึกของเรา ข้าไม่รู้จริงๆว่าความรู้สึกที่ข้ามีต่อเจ้า เป็นความเป็นพี่น้อง หรือโรแมนติกมากกว่ากัน แต่ว่า อะไรน่ะ หวังตงรู้สึกประหม่าเล็กน้อย ขณะที่นางพยายามดิ้นรนออกจากอ้อมแขนของหัวอีเฮา นางจ้องมองเขา รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหัวอีเฮา แต่เจ้าไม่คิดว่าข้าเป็นพวกขี้ขลาดหรือ ที่มาเตือนข้าในตอนนี้ หวังตงเออหัวเราะ ถูกต้อง เจ้ามันจอมขี้ขลาด หลังจากที่นางพูดจบ นางก็หันหลังกลับและวิ่งหนีไป อย่างไรก็ตาม หัวอีเฮาได้เตรียมพร้อมไว้แล้ว เขาดึงนางกลับมา และกอดนางอีกครั้ง หลังจากที่เขากอดเอวเล็กๆของนาง หัวอีเฮาก็พูดเบาๆ เจ้ากล้าเรียกข้าว่าคนโง่ เจ้าเองก็โง่มาก เจ้าไม่เห็นข้าพูดหรือไง เจ้ายังไม่ยินยอมอีกหรือ ถ้าไม่ยินยอม ข้าจะไม่ละเมิดเจ้า ข้ารอได้ หวังตงดูมีอำนาจเล็กน้อย แน่นอน เจ้ารอได้ แม้ว่าเจ้าจะต้องรอไปทั้งชีวิต เจ้าก็ยังต้องรอ รับนี่ไปเถอะ ขณะที่นางพูด นางก็หันกลับมา และมอบบางสิ่งให้กับหัวอีเฮา นี่มันอะไรกัน หัวอีเฮารู้สึกงุนงงเล็กน้อย ขณะมองดูถุงสีเงินในมือ หวังตงเอ๋อส่ายหน้า ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร ท่านลุงใหญ่ของข้าให้มา นางก้มศีรษะลงแล้วหน้าแดง เขาบอกว่าข้าควรมอบกระเป๋าใบนี้ให้เจ้า ถ้าข้าคิดว่าเจ้าเป็นคนที่ใช่ ข้ายังไม่ได้ดูว่ามีอะไรอยู่ข้างใน หัวอีเฮาไม่เข้าใจ ทำไมเจ้าสำนักเฮาเทียนถึงมอบกระเป๋าให้เขา เขาต้องการเปิดมันโดยไม่รู้ตัว อย่างไรก็ตาม เขาถูกหยุดโดยวังตงเออ เจ้าจะเปิดมันโดยตรงไม่ได้นะ ท่านลุงใหญ่ของข้าใช้พลังจิตวิญญาณในการปิดผนึกมันไว้ ถ้าเจ้าฝืนเปิดมัน มันจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ภายใน ไม่อย่างนั้นข้าคงจะแอบดูมันสักหน่อย เจ้าจำเป็นต้องฝึกฝน ให้พลังวิญญาณของเจ้าถึงมาตรฐานที่แน่นอนก่อน ถึงจะสามารถเปิดมัน และดูเนื้อหาได้ หัวอีเฮาพยายามถ่ายเทพลังวิญญาณของเขาลงไป และรู้สึกได้ถึงแรงกดดันมหาศาล หัวอีเฮารู้สึกตกตะลึง กับการฝึกฝนของนิวเทียนอีกครั้ง หลังจากที่พบว่าเขาสามารถใช้พลังจิตวิญญาณของเขาใส่ในกระเป๋าใบเล็กๆนี้ได้ เขาไม่สามารถเอาชนะ ผนึกจิตวิญญาณนี้ได้ด้วยมาตรฐานในปัจจุบันของเขา ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถดูสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าได้ เขาจะมีโอกาสเปิดกระเป๋าได้ก็ต่อเมื่อ เขากลายเป็น จักรพรรดิวิญญาณ หากพลังวิญญาณของเขายังคงเติบโตด้วยความเร็วปัจจุบัน ตงเอ๋อ ข้ามีคำถามจะถามเจ้า หัวอีเฮากล่าว อะไร หวังตงเอ๋อรู้สึกสับสน ขณะที่นางมองไปที่เขา หัวอีเฮาถามว่า ทำไมผมของเจ้าถึงยุ่งขนาดนี้ หวังตงเอ๋อหัวเราะ เจ้าโง่ เมื่อเช้าข้าถักผม แต่ถูกลมพัดให้ยุ่งเหยิงไปหมด นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ เออ ข้าจะไปแล้ว หวังตงเอ๋อโบกมือลาเขา หัวอีเฮารู้สึกหดหู่ เราไม่สามารถฝึกด้วยกันได้จริงๆหรือ ไม่ดีกว่า งั้นเราก็รอให้ตัวเองใจเย็นลงก่อน หวังตงเอ๋อยิ้ม ขณะที่ทั้งคู่มองหน้ากัน สายตาของทั้งคู่ก็ประสานกัน ในคืนที่แสนวิเศษนี้ พวกเขาไม่สามารถควบคุมความรู้สึกของตัวเองได้ แต่การเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ดูเหมือนจะเพิ่มความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาขึ้น อีกขั้นหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นหัวไอเฮาหรือหวังตงเอ๋อทั้งคู่ต่างสัมผัสถึงมันได้ พวกเขารู้ว่าพวกเขาได้ฝังลึกลงไป ในหัวใจของกันและกัน แต่พวกเขาจำเป็นต้องใช้เวลาในการยอมรับ การเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นี้ ในขณะที่เขามองดูหวังตงเอ๋อเดินจากไป หัวอีเฮาก็ดูสับสนเล็กน้อย เขากลับไปที่ห้องของเขา พร้อมกับกระเป๋าเดินทาง เขารู้สึกว่าหัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้น เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในทะเลสาบเทพสมุทร เขาหวนนึกถึงทุกสิ่งที่เขาได้สัมผัส กับหวังตงเอ๋อ คืนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไป หัวอีเฮาไม่ได้ฝึกฝน และจิตใจของเขาก็เต็มไปด้วยร่างของหวังตงเอ๋อด้วยเหตุผลบางอย่าง ร่างอันงดงามของนางก็เดินไปมา ในขณะที่เขาตกอยู่ในความฝัน ในตอนเช้า แสงแดดอันอบอุ่นส่องทะลุห้องของเขา และส่องมาที่ร่างกายของเขา บางทีเขาอาจจะคิดมากเกินไปเมื่อคืนนี้ แต่ตอนนี้เขารู้สึกขี้เกียจมาก ตงเอ๋อ ตงเอ๋อ เขาพึมพำและพลิกตัวนอนอยู่บนเตียง ปัง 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 เสียงเคาะประตูดังขึ้น ทำให้ฮั่วอี้เฮ่าที่หลับอยู่ กึ่งหลับกึ่งตื่นขึ้น เขาพลิกตัวไปมา ลุกขึ้นนั่งและตะโกนออกมา ตงเอ๋อ เขาเดินไปเปิดประตู แต่คนที่ยืนอยู่ด้านนอกไม่ใช่หวังตงเอ๋อ แต่เป็นชายชราคนหนึ่ง เหวียนเสาเจอรู้สึกขบขัน เมื่อเขามองไปที่ฮั่วอี้เฮ่าและพูดว่า พ่อหนุ่ม ช่างเป็นชายหนุ่มจริงๆ เมื่อคืนเจ้าคงผ่านอะไรมามากมาย ใบหน้าของฮั่วอี้เฮ่าเปลี่ยนเป็นสีแดง ผู้อำนวยการเหวียน เหวียนเสาเจอหัวเราะเบาๆ ยินดีด้วย เจ้าไม่ได้คาดหวังว่าหวังตงเอ๋อจะเป็นผู้หญิงใช่ไหม ฮั่วอี้เฮ่าตกตะลึงและตอบว่า จากน้ำเสียงของท่าน ดูเหมือนว่าท่านจะรู้เรื่องนี้ เหวียนเสาเจอหัวเราะ ข้ารู้ ผู้อาวุโสมุก็รู้เรื่องนี้เช่นกัน นั่นเป็นเหตุผลที่ข้าบอกว่า วิญญาจารย์ต้องเรียนรู้มากมาย มีหนังสือในห้องสมุดที่แนะนำวิญญาณยุทธหายาก โดยเฉพาะ หากเจ้ามีเวลา เจ้าสามารถยืมมาอ่านได้ มันบันทึกรายละเอียดของเทพธิดาผีเสื้อจรัสแสงได้อย่างดี และมันปรากฏเฉพาะกับวิญญาจารย์หญิงเท่านั้น นั่นเป็นเหตุผลที่เรารู้ว่านางเป็นเด็กผู้หญิงตั้งแต่ตอนที่นางเข้าเรียน ฮั่วอี้เฮ่าตกตะลึง แล้วทำไมท่านไม่บอกข้าล่ะ แล้วทำไมท่านถึงปล่อยให้ข้าอยู่ห้องเดียวกับนาง เวียนเซาเจอกล่าว ข้าแน่ใจว่าเจ้ารู้ว่าหวังตงเอ๋อมาจากสำนักเข้าเทียน และเป็นผู้สืบทอดที่น่าเป็นไปได้มากที่สุดของสำนัก โรงเรียนของเรามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสำนักเข้าเทียน ทำไมเราต้องเปิดโปงนาง ไปกันเถอะ มีหลายคนรอเจ้าอยู่ รอข้าหรือ ฮั่วอี้เฮ่ายังคงงุนงงเล็กน้อย เมื่อคืนเขาไม่ได้นอนพักผ่อนเลย ฮั่วอี้เฮ่านึกขึ้นได้ เมื่อคืนเขาจดจ่อกับหวังตงเอ๋อมากเกินไป และลืมเรื่องก่อนหน้านี้ ตอนนี้เขาตื่นขึ้นมาทันที และรับรู้ถึงคำพูดของเยวนเซาเจอ เขารีบไปล้างหน้าอย่างรวดเร็ว เยวนเซาเจอยิ้มและส่ายศีรษะ ขณะที่เขามองไปที่ฮั่วอี้เฮ่า อย่างไรก็ตาม เขาไม่ได้ซ่อนความชื่นชมบนใบหน้าของเขา ดูเหมือนว่าเขาจะนึกถึงอะไรบางอย่าง เขาถอนหายใจแล้วหันหลังเดินจากไป หลังจากอาบน้ำเสร็จ ฮั่วอี้เฮ่าก็ไม่สนใจที่จะกินอาหารเช้า และรีบลงไปอย่างรวดเร็ว เช่นเดียวกับที่เยวนเซาเจอได้กล่าวไว้ ทั้งสองด้านของโต๊ะยาวตอนนี้ มีเหล่าผู้อาวุโสนั่งอยู่ล้อมรอบ โดยมีผู้อาวุโสเฉียนนั่งอยู่ที่ที่นั่งหลัก นับตั้งแต่ผู้อาวุโสเฉียนกลายเป็นปรมาจารย์ศาลาเทพสมุทร เขาก็เลิกทำตัวเหลวไหลเช่นนี้ ตอนนี้เขาแต่งตัวเรียบง่าย และหวีผมเรียบร้อยดี มีแสงอ่อนโยน และมีรอยยิ้มแย้มในดวงตาของเขา ขออภัยผู้อาวุโสที่ทำให้พวกท่านต้องรอนาน ฮั่วอวี่เฮ่ารีบก้มหน้าลงด้วยความรู้สึกผิด
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้
และขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่สนับสนุนค่ายาแก้ไอ
แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ